สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาฮอดหาด อันชายหาดบางแสนแล้วเนาะข้าพเจ้ายืนอยู่แคมทะเลเนาะ ก็อยู่แคมทางเนาะ ถนนที่ว่า ติดชายหาดไปเลยเนาะอยู่ อันน่ะ อยู่หาดบางแสนเบื้องใต้เด้อหาดบางแสนเบื้องใต้หาดบางแสนเบื้องเหนือมันเป็นทราย อันเป็นหาดอันนั้นทรายสวยงามไผก็ฮู้ไปแล้วแต่ว่า หาดเบื้องเหนือเด้อบัดหาดเบื้องใต้มันเป็น อันนั้นน่ะเขาเอิ้นแลนอันนั้นน่ะ เนาะอันนั้น ลานอเนกประสงค์เนาะลานอเนกประสงค์เพื่อสำหรับ อัน รับใช้แก่นักท่องเที่ยวต่างๆให้ อันได้มาบริการแบบฟรีสไตล์เนาะฟรีสไตล์หมายถึงว่าสามารถอเนกประสงค์ได้เจ้าสิมานั่งกินข้าวกินน้ำมานั่งพักผ่อนเอาสาดมาปูหรือว่ามาอาบน้ำทะเลก็ได้ตามสบายเนาะนี่แหละให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอา นี่ แม่นชายหาด ชายหาดบางแสนอันนี้เนาะแถวเบื้องใต้เนาะเบื้องใต้ของชายหาดเนาะท่านผู้ชม นี่แม่นเส้นทางถือว่ามื้อนี้เป็นอาทิตย์ นักท่องเที่ยวถือว่าเพิ่นหลั่งไหลกันมาตั้งแต่วันเสาร์เนาะ วันศุกร์วันเสาร์คนเดียวนี้เพิ่นหลายคนก็กลับเมือบ้านแล้วแปลว่ายังหลายคนที่ว่ายัง หลั่งไหลกันมาเนาะท่องเที่ยวอยู่มันตากอากาศอันนี้ข้าพเจ้าสิแนะนำเนาะ แนะนำบัฟฮ้าวบ้านควายเนาะภาษาลาวก็เฮือนควายนั่นแหละ บัฟฮ้าวบ้านควายเพื่อชีวิตติดหาด มันเป็น อันไอดอลของญี่ปุ่นเนาะของญี่ปุ่นที่ว่า อันชาวนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวไทย อันมักพากันมาถ่ายรูปคันถ่ายรูปแบบผิวเผินมันคือกับอยู่ประเทศญี่ปุ่นเด้เพราะทุกอย่างมันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเบิด เนาะทุกอย่างมันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเบิดนี่นะเห็นบ่บ่มีภาษาไทยพอโต เบิ่งไปแล้วคือกับอันน่ะบ้านหรือว่าห้านกินดื่มของญี่ปุ่นเนาะ เลียบตามชายหาดเห็นบ่ ชาวนักท่องเที่ยวต่างๆเพิ่นก็มา หลั่งไหลกันมาเนาะ มาถ่ายรูปถ่ายหยังเพื่อเป็นที่ระลึกเนาะ นี่หั้นน่ะ ก็สิมีไอดอลหรือว่าหนุ่มสาวต่างๆ พากันหลั่งไหลกันมาถ่าย รูปเนาะเพื่อเอาไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึก ก็อาจจะมี เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังสิเก็บฮ้านแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ค่ำมาแล้วมันมืดแล้วเพิ่นก็สิบ่มีนักท่องเที่ยวมา แล้วนะครับมื้อเว้นให้มันคนเต็มเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เห็นบ่นำกัน เนาะเห็นนี่ แล้วเป็นอันทั้งหน้าพุ่นแล้วเป็นเพิ่น อันนั้นนะเพิ่นนั่นเข้าคิวกันเพื่อซื้อ อันนะที่ว่าซื้อแบบซูชิแบบอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละแบบ อาหารแบบกินลิ้นของญี่ปุ่นน่ะเนาะนี่นะ เนาะ อาหารที่ว่ากินลิ้นของญี่ปุ่น นี่ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมไปเนาะนี่ มีนักท่องเที่ยวหลวงหลายภายมากเนาะได้เดินทางมา เนาะมาถ่ายรูปถ่ายหยังบ่มีการเข้าคิวเพื่อเข้ามานั่ง เนาะดื่มกินน้ำเพราะว่า เนื่องจากสถานการณ์การระบาดโควิด-19 เพิ่นจึงค่อยมีมาตรการ เนาะมาตรการถือว่าต้อง Social Distancing เนาะเพิ่นปล่อยให้เข้าได้ เป็นจำนวนแบบว่า 4-5 คน 4-5 คนหลังจากที่ว่าห้านเต็มแล้วเพิ่นก็หยุด ตัวต้องให้อันเข้าคิวเนาะ ต้องให้เข้าคิวเนาะ นี้ ท่านผู้ชมได้เบิ่ง นำกันนี่นะเห็นบ่ฮะ คันแม่นยามมื้อสวยเนาะยามมื้อสวยยามมื้อสวยยามบ่ายๆคนนี่หลาย เนาะรถนี่ก็ติดเนาะ นั่นน่ะมันค่อยว่า เอา ค่อยว่าเฮ็ดให้ อัน บรรดาท่านบรรดานักท่องเที่ยวต่างๆอันได้พากันหลั่งไหลกันมาเนาะนี่บ่รถรางพาหนะแม่นมีการ อันนั้นแล่น วิ่งตลอดเวลาเนาะบ่ได้ขาดสายเนาะบ่ ว่าแต่รถ เนาะรถ มอเตอร์ไซค์รถใหญ่รถปิกอัพรถเก๋งก็แม่นหลวงหลายเนาะ ที่ว่าบ่ขาดสายเนาะแล่นตลอดเนาะบ่มีหยุดหย่อนเนาะ นี่ล่ะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่นะ นี่แม่นว่า คันตอนนี้บ่าย 5:30แล้วยังมี เนาะนักท่องเที่ยว เนาะหรือว่าชาวบางแสนหลวงหลายภายมากยัง หลั่งไหลกันอาจจะแม่นผู้สิกลับเมือบ้านเนาะผู้สิ กลับเมือบ้านแล้วก็ผู้สิ อัน สืบต่อพักผ่อนตื่มอีกหลวงหลายสมควรเนาะนี่แหละเพราะว่าข้าพเจ้าก็ ให้เบิ่งเป็นเนาะให้เพราะบ่อีหลีบ่ได้มาออกอันน่ะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชม ได้ชมเนาะ ต่อมาจะอันนี้จะเป็นบัฟ อันนี้ก็เป็นบัฟห้าวคือกันเนาะ บัฟห้าวโอ้ยบัฟห้าวอยู่พี่เนาะ บัฟห้าวอยู่พี่เนาะเห็นบ่บัฟห้าวอยู่พี่ นี่จะเป็น แบบ อันเขาเอิ้นแบบอันบัฟห้าวหมายถึงว่าอันแบบชาวบ้านนั่นนะ เขาสิว่า แบบพื้นบ้านดนตรี เนาะดนตรีคันทรี เนาะนี่ ไปไป ข้าพเจ้าก็สิขอยุติคลิปไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันน่ะนี่นะให้ท่านผู้ชมได้เห็นยาวๆได้เห็นวิถีชีวิตของชาวไทยที่ว่าได้หลั่งไหลกันมา อันน่ะเนาะชมบรรยากาศเนาะ อันน่ะแคมทะเลเนาะตากอากาศแล้วก็มานั่งดื่มน้ำดื่มไหนเห็นบ่ ขนาดค่ำแล้วก็ยังมีคนหลั่งไหลกันมาบ่ขาดสายเนาะท่านผู้ชมบ่ อันนี้ต้องได้เข้าคิวได้ถ้าบ่เข้าคิวนี่จะบ่ได้ นั่งเนาะเห็นบ่ จะบ่เข้าคิวจะบ่ได้นั่งเด้อท่านผู้ชมเนาะ นี่เบิ่งเอาเห็นบ่สวยงามสวยงาม อ๋อข้าพเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นยาวๆ
ข้าวคำตอบ